เวลาเราจะมีงานเลี้ยงนะครับคุณผู้ชมเราต้องมีการวางแผนครับเช่นในเรื่องของเมนู engineering นะครับหรือการที่เราดูโครงสร้างของตัวอาหารเนี่ยครับอาหารควรจะมีความหลากหลายไม่ได้ออกมาแบบ ห้าหก จานมีแต่เนื้ออย่างเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พลจะเริ่มด้วยเมนูที่เป็นซีฟู้ดก่อนครับเราจะทำทอดมันซีฟู้ดครับประกอบไปด้วยปลากระพงปลาหมึกแล้วก็เนื้อกุ้งนะครับวิธีการที่พลกำลังจะนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมเราจะได้ทอดมันซีฟู้ดที่มีเนื้อเบาและรสชาติอร่อยครับเอาละครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะหั่นเนื้อปลากระพงแล้วก็ปลาหมึกให้เป็นชิ้นเล็กลงนิดนึงก่อนที่จะนำไปบดสับในเครื่องครับ บดให้พอเข้ากันครับ ผู้ชมลองดูนะครับผมจะบดไม่ละเอียดมากยังเห็นเป็นเนื้อปลาหมึกเป็นชิ้นๆเนื้อกุ้งเป็นชิ้นๆนะครับถ่ายออกมาใส่ชามผสมไว้ครับในการที่เราจะ blinding นะครับหรือทำให้ตัวทอดมันเป็นเนื้อเดียวกันคุณผู้ชมเราสามารถมีส่วนประกอบที่มาเชื่อมกันได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งมันบดเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้ของติดกันได้นะครับ ขนมปังขนมปังสดแล้วเรามาป่นเป็นผงนะครับป่นเองหรือว่าจะเป็นเกล็ดขนมปังแบบแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นแบบกรอบๆอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันการใช้เกล็ดขนมปังซึ่งมีลักษณะที่เบาเนี่ยค่อนข้างจะทำให้ตัวทอดมันเนี่ยออกมามีเนื้อสัมผัสที่เบาที่สุดนะครับมากกว่าการใช้มันฝรั่งสุกหรือหรือหรือตัวขนมปังที่สดนะครับเราจะใส่เกล็ดขนมปังเนี่ยฮะเดี๋ยวโรยหน้าลงไปบนตัวซีฟู้ดของเรานะครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับจะลองสังเกตดูเนื่องจากว่าตัวขนมปังที่เขากรอบเนี่ยครับ เขาจะทำให้มันมีโพรงอากาศอยู่ในระหว่างตัวเนื้อทอดมันนะครับเวลาที่ออกมาแล้วมันจะค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับเราจะพักไว้อย่างนี้ก่อนเลยครับไม่ไปยุ่งกับเขาและอีกส่วนประกอบหนึ่งที่เป็นของเหลวนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาผสมเข้าด้วยกันก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสับตัวพาสเล่ให้ละเอียดนิดนึงก่อนครับ ใส่ลงในชามผสมนะครับแล้วก็ตามด้วยมายองเนสมัสตาร์ด ไข่ขาว น้ำมะนาว เกลือ พริกไทย ผสมส่วนประกอบให้เข้ากันดีครับหลังจากนั้นนะฮะเราใส่ลงไปในส่วนประกอบของตัวเนื้อสัตว์ของเราเลยครับคนให้เข้ากันครับเกล็ดขนมปังก็ยังจะเป็นเกล็ดขนมปังอยู่ครับ เราทำไปถึงขั้นตอนนี้ปั้นเป็นก้อนแช่เย็นไว้ก่อนชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อยู่ที่คุณผู้ชมชอบแล้วนะฮะเราเอามือของเราชุบน้ำนิดนึงจะได้ไม่ติดครับแล้วก็ผมใช้สกู๊ปไอติม ทุกก้อนจะได้ออกมาเท่ากันนะครับปั้นเป็นก้อนกลมครับแล้วก็กดลงไปแบนๆอย่างนี้นะฮะไม่ให้แบนมากนะครับแบนมากจะไม่น่ารับประทานเอาให้หนาสักประมาณหนึ่งเซนครับ ระหว่างที่เรานำตัวทอดมันทะเลของเราไปพักนะครับเดี๋ยวเรามาทำซอสดีกว่าครับซอสแล้วแต่คุณผู้ชมเลยบางคนไม่อยากทำจะทานกับแค่มะนาวหรือโรยเกลือดีๆก็อร่อยแล้วนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราทำทาท่าซอสแล้วกันนะครับทาท่าซอสไม่ยากครับโดยนำมายองเนสนะครับมาผสมกับครีมเปรี้ยว แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยครับ หลังจากนั้นเราก็หั่นหอมแดงเป็นชิ้นเล็กๆสับเคเปอร์หยาบๆครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะฮะจะเป็นแบบแตงกวาดองลูกเล็กๆเขาเรียกว่า gherkin นะครับเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกันถ้าคุณผู้ชมไม่มีนะฮะจะใช้เป็นแตงกวาดองแบบไทยจะใช้เป็นแครอทดองหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้เช่นกันครับ เสร็จแล้วก็ใส่ทั้งหมดเนี่ยครับลงไปครับคุณผู้ชมจะสังเกตนะฮะว่าเราไม่ได้ใส่เกลือเพราะว่าในส่วนประกอบของ gherkin caper ก็มีรสที่เค็มอยู่แล้วครับถ้าจะใส่ก็ขอให้ชิมก่อนนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็แค่คนให้เข้ากันครับ อ่ะตาตาซอสเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับสำหรับในการทอดนะครับเราจะไม่ทอดแบบน้ำมันท่วมเราจะใช้น้ำมันบางๆแล้วค่อยๆจี่ให้เขาสุกนะครับแต่ก่อนที่จะนำลงไปจี่นำทอดมันของเราครับมาคลุกแป้งบางๆครับขอแป้งส่วนเกินออก พอกระทะร้อนดีแล้วก็นำลงไปจี่ด้านละประมาณสามนาทีแล้วก็พลิกด้านให้สุกดีทั้งสองด้านครับ เราใช้ความร้อนไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นด้านหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับแล้วเราก็ค่อยพลิกด้านครับ เราจะรู้ได้ไงว่าสุกดีแล้วคุณผู้ชมลองเอานี่ฮะ กดดูนะครับถ้าเผื่อเนื้อกระเด้งกลับก็แปลว่าสุกแล้ว พร้อมจัดเข้าจานรับประทานกับซอสตาตาที่เราทำไว้ครับ เสิร์ฟง่ายๆกับมะนาวเลมอนนะฮะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของว่างที่คุณผู้ชมสามารถเตรียมทำไว้ก่อนงานเลี้ยงที่จะมาถึงครับกับทอดมันซีฟู้ดครับ